นี่คือเรื่องจริงที่ชาวบ้านยังพูดถึงจนทุกวันนี้ ในย่านชานเมืองของกรุงเทพ หมู่บ้านร้างแห่งหนึ่งซ่อนความมืดมน ชาวบ้านเล่าว่า เสียงร้องแผ่วเบาในยามค่ำคืน เงารางรางราวหญิงสาวในชุดขาว เดินไปมาบนระเบียงบ้านของแต่ละหลังในหมู่บ้าน และทุกครั้งที่มีคนเข้าใกล้เพื่อลองดี โชคร้ายก็จะมาเยือน ขอเล่าถึงเหตุการณ์ตามข่าว จากสำนักข่าวไทยรัฐ ฉบับวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้มีการพาดหัวข่าวไว้ว่า จ่อบวชแก้เฮี้ยน อาถรรพ์หมู่บ้านร้าง หลังจากเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ ทำให้มีคนเสียชีวิตถึงห้าศพ เหตุท้าพิสูจน์ผีหมู่บ้านร้าง เหลือรอดอีกสองสุดผวา ในเนื้อหาข่าวพูดถึง ชาวบ้านในซอยที่เกิดเหตุไฟไหม้บ้าน คลอกดับเหยื่อสองราย เชื่ออาถรรพ์วิญญาณหมู่บ้านร้างมาเอาชีวิตถึงห้าศพแล้ว และตอนนี้ยังเหลือรอดอีกสอง แม่ศพชายซิ่งคอหักเผยก่อนหน้านี้ เชื่อลูกชายไปทำอะไรลบหลู่ ส่วนพ่อแม่ของเหยื่อไฟคลอกสองราย มาทำพิธีเชิญวิญญาณลูกให้ไปสู่สุคติและกลับบ้าน แต่วิญญาณยังวนเวียนอยู่ เจ้าของบ้านเห็นขนลุกตามๆกัน น่าจะทำพิธีไม่ถูกต้อง แม่พลทหารที่ยังรอดชีวิต เป็นห่วงลูก โทรถามความเป็นอยู่ทุกวัน ลูกยันขี่รถไปวนดูแค่นั้น สองหนุ่มที่ยังรอด เตรียมบวชพระอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร และวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในหมู่บ้านร้าง ขณะที่นักศึกษากฎหมายอีกหนึ่งที่ยังรอด เล่าเหตุการณ์เฉียดตายอีก ถูกรถเก๋งเฉี่ยวรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำ กลัวตายไม่กล้าขี่อีก ต้องใช้วิธีเดินและนั่งรถเมล์แทน เพื่อนผู้รอดชีวิต เล่าประสบการณ์ร้ายหลังไปดูหมู่บ้านร้างผีดุ ย่านถนนทวีวัฒนากาญจนาภิเษก ระยะเวลาแค่สองปี เพื่อนร่วมชะตากรรมเจ็ดคน ตายสยองไล่เลี่ยกัน ถูกรถชนตายบ้าง ไฟไหม้บ้านตายบ้าง รวมกันแล้วถึงห้าศพ มีพยานเห็นหญิงสาวผมยาว ใส่ชุดขาว อยู่รวมในเหตุการณ์ทุกครั้ง หรือว่าผู้หญิงคนนั้นคือหนึ่งในเจ้าของบ้านร้างในหมู่บ้าน ที่ชาวคณะทั้งเจ็ดไปลบหลู่